โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ ไอ จี ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม ไอ จี ผมนะ จะเป็น ไอ จี บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และในตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ทุกคนนะจะบอกว่าผมจะมาออกรถคันใหม่อีกแล้วทุกคนนะ เป็น RSX นะทุกคนนะ เออ ผมจะมาออกคันใหม่นะทุกคน ตอนนี้คนแบบไอพี่ พี่ไม่มีรถกาชามากแล้วนะ เออ ก็ทำไงได้ทรงมันสวยอะ่ะ ผมไม่ค่อยแบบเน้นแบบความเร็วความแรงหรอก ผมเน้นความเท่ เออ ความแบบคูลอะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะทุกคนนะ เออ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน let's go bro โอเคมาครับทุกคน ผมก็มี จี ที บี ตรงนี้ละ อ่า เดี๋ยว ผมจะทำการ อ่า โทร โทร ใช่ใช่โทร อ่าฮะ เดี๋ยวดูก่อนเขาอยู่ผมเมมเบอร์ไว้ละ อ่า ไหนนี่ไง ผมโทรไปเลย โทรไปเลย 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 รอดิว่าจะรับสายผมไหม ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
รอแป๊บรอแป๊บ
โอเคโอเคผมอยู่หน้าไอ้หน้าตลาดนะ
โอเค
โอเคโอเคตามนั้นครับผม
จะเต็มละโทรครับ
อ๋ออะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเลย
โทรสองแป๊บ
อ๋อโพสองอยู่โอเคครับ โอเคโอเคโอเคก็รอต่อไปครับทุกคนนะรอต่อไป โอเค ก็ตัดภาพไปตอนที่ผมเจรจาการซื้อรถเลยดีกว่าทุกคนว้ายเดี๋ยวนึกอะไรอย่างแรงเลย โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมเจอเจ้าตัวละผมจะทำการไปอันนี้ทุกคนนะไปทำการโอรส R อะไรวะ R F R S X อะไรสักอย่างนะผมจำชื่อรถไม่ได้ละช่างมันเถอะ จริงๆทุกคนผม ผมสะสมรถอะนักสะสมรถชั้นดีเลยอะ Yo what's up bro อ๋อเบอร์ได้ได้ได้ โอเคทุกคนผมโอนเบอร์ไปละเดี๋ยวมันจุดเดิมที่ผมซื้อไอซีวิกกันดีกว่า โอเคอย่าลืมไอส่ง คิว อาร์ ให้ผมได้ที่นั่นแหละที่ Facebook ผมอะ ได้ได้ได้ส่งมาทางนี้ก็ได้ บอกได้ว่าราคาเท่าไหร่ผมโอนไป โหตอนนี้คนดูผมโอเคครับได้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  ตอนนี้คือคนดูผมผมจะเห็นว่าไอ้พี่เจมแม่งแม่งมีรถกี่คันวะเนี่ยโคตรเยอะเลย
แป๊บนึง
ได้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  โอเคตามนั้นตามนั้น
โอ้ย ทีนี้ทีนี้จีดีบีละ
อ๋อใช่ จี ดี บี เท่ไหม
นี่ไง ไอ้ละคันที่หกไง
ไม่ไงเห็นว่าจะไปซื้ออีกคันหนึ่งจะไปซื้ออะไรนะซีวิกเหรอ
อะไรนะ
จะไปซื้ออะไร รถอะ
จะซื้อจะซื้อไอไอเจ็ดเนี่ย
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อ๋อ ผมนี่รอสุ่มอย่างเดียวเลยไม่รู้ปีไหนจะออก
ไม่ไม่มีดวงหรอกถ้าสมบอกอ่ะเออค่อยเอาขาย
จริงๆผมว่าถ้าสุ่มออกผมจะเก็บไว้ในคลัง ผมอยากไปจูนอ่ะปกติว่าเขาขายรถกาชากันอ่ะเขาจะจูน จูนสิบอย่างเงี้ยแบบจูนสิบจูนสิบจูนสิบอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น แล้วส่งแล้วบอกผมนะ ทุกคนนะผมจะบอกว่า ผมอะ จะไปเปลี่ยนล้อเลยเลยวันเนี้ยเพราะว่าล้อมันแปลกๆอืม เอาว่าเดี๋ยวผมไปร้านแต่งรถก่อนก็รอส่งให้ผมมาแล้วกัน
ได้
โอเคครับผม ระดับคุณเจมส์เขาไม่บิดหรอก แต่ผมไม่มีคำว่าบิดครับทุกคน เดี๋ยวขับไอ อันนี้ไปดีกว่า ผมจะไปลอง เนี่ยทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าถามว่าสวยไหมก็สวยนะแต่ผมก็ดูดี แต่น้ำมันจะหมดแล้วเขาไม่เติมให้ผมเลยเหรอ ไม่รู้ดิผมจะไปเปลี่ยนล้อตอนนี้เลย หมื่นกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด เออผมจะต้องเอาเงินไปอันนี้ด้วยนี่หว่า เอาเงินไปทำไอ้อันนี้ทุกคน เขาเรียกอะไรนะ อ่า อ๋อกิจกรรมใช่ใช่ผมต้องเอาเงินไปทำกิจกรรมใช่กิจกรรมที่ทุกคนกำลังเล่นอยู่ ไม่สิต้องบอกว่าคลิปนี้น่าจะลงหลังกิจกรรมนะเพราะผมไล่ไล่เรียง การลงระดับคลิปอยู่ตอนเนี้ยผม กำลังแบบ รวบรวม โอเค ผมจะมาแต่งสักหน่อยแต่ผมต้องถอนเงินก่อน ผมถอนหมื่นห้าเลยด้วยกัน หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้า อืมบางคนแบบเอ้ามีธนาคารบนนี้เหรอผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันจริงๆอ่าเขาส่งมาละ หมื่นห้า อืมอ่ะโอเคเอาว่าเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนละกันทุกคนเดี๋ยวผมไปโอนก่อนจะได้เสร็จเนาะ จะได้เสร็จผมจะได้แบบเออเรียบร้อยเสร็จภารกิจผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเคทุกคนผมไปโอนเรียบร้อยแล้วผมกลับมาละเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนล้อก่อนถอนมาหมื่นห้าจะบ้าตาย ถ้าล้อจะน่าจะเป็นล้อ อ่า ไม่อะผมว่าไม่ใช่ อันนี้จูนเนี่ย อ่าล้อล้อล้ออันบนปะ อันนี้คืออะไร อันนี้อ่าอันใช่อันนี้ล้อทุกคน อ้าวสุดยอดเลย คลิกขวาไม่ได้ครับทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ ผมบั๊กว่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บนึงทุกคน ปึ๊บ อ่าอันบนสุดใช่ไหมอ่าฮะอ่านี่ไง ผมจะเปลี่ยนเป็นล้ออันไหนดี อันนี้มัน จี ดี บี ไม่เอาอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ไม่เท่อะไม่ไม่โอเคผมไม่โอเคทุกคนไม่อะ อันนี้เกือบโอเคทุกคน อืมอันนี้แบบเดิมไม่อะ อันนี้ก็แปลกๆอะ อันนี้ก็แปลกเหมือนเดิมอะ อืมอันบนอันบนก็ อันนี้ล้อเดิมมาหรือเปล่าผมไม่รู้ ผมว่าไอ้โช้คมันถูกปรับขึ้นแน่เลยใช่ไหม เพราะทรงสปอร์ตโช้คจะไม่ปรับขึ้นแบบนี้ เอาลง เนี่ย อ่าผมอ่า นี่แหละ ของจริงน่าจะประมาณนี้ โอ้น้ำมันจะหมดว่ะทุกคน ผมไม่มีน้ำมันด้วยดิ อันนี้คืออะไรอะ ไม่รู้อะแต่ผมไม่ติดหรอก แต่สีมันแปลกๆไหมไม่แน่ใจหรือผมต้องปรับไอ้ shader ไออันเนี้ยทรงสวยนะ ถ้าแบบเนี้ย แบบเนี้ยสวย แบบแบบเมื่อกี้ก็เท่ดี หมื่นหนึ่งอะ แบบนี้แปลกๆอะ อันนี้ดูแปลกๆครับทุกคนผมไม่ชอบเลย อันเนี้ยก็แปลกๆ บางอันคือมันเป็นสีขาวไงล้อเป็นสีขาวผมไม่ชอบอะมันมันไม่ตัดกับดันผมเลยอะเออ หมื่นหก โห ล้อที่ใช้คือหมื่นหกเลยเหรอ ถามว่าเท่ไหมไม่อะ ไม่สวยเลยอะ ไม่สวยเลยอะไม่ชอบเลยอะ อืมเอาว่าเดี๋ยวผมจะเอาเหมือน จี ที บี ผมก่อนแล้วกันล้อ เอ๊ะ เอางี้ดีไหมวะ ดูก่อน อ่าลองลองลองผมลองเลือกดูก่อน จี ที บี อ้าวเอาจริงอะแบบเนี้ยสวย แต่ถ้ามันปรับสีได้คือสวย สติกเกอร์เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลังครับทุกคน หรือไม่ก็ปรับสักเล็กน้อย อันนี้เดี๋ยวผมเอาล้อนี่ก่อน เหมือน จี ที บี ผมไป ผมเอาล้อมา จี ที บี ผม อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูที่ อ่า สติกเกอร์ สติกเกอร์อันนี้มันจะเบี้ยวๆใช่ไหมทุกคน ใช่ กด Q ทำการ ยังไงอะ อ๋อ นี่คืออะไรอะผมดูก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่ เหมือนมันจะเบี้ยวๆป่ะทุกคน ผมเช็คแป๊บทุกคน อืม น่าจะตรงแล้วนะ ส่วนเดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งทีหลังละกัน อืม เพราะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าละกัน ใครที่อยากมาแต่งรถให้ผมก็มาแต่งได้นะ เอาแบบเท่ๆหน่อยละกัน แบบเท่ๆเลย แบบสวยๆอะอะไรเงี้ย เออจะชนผมละ หรือว่า จี ที บี ชนผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละทุกคน ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย